อรุณสวัสดิ์นะครับ GolfMorning ครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้ฟังนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณการบริการแบบญี่ปุ่นนะฮะ หรือว่าโอมาเด Omotenashi นะฮะ ออกเสียงยากนิดหนึ่งนะ Omotenashi ก็คือการแปลง่ายๆการใส่ใจในการบริการแบบญี่ปุ่นนะฮะ หมายถึงวัฒนธรรมที่เขามอบให้ประสบการณ์ชั้นยอดให้กับลูกค้า แม้มันจะเป็นรายละเอียดเล็กๆเขาก็ใส่ใจนะฮะ ถ้าเกิดพูดถึงความใส่ใจแล้วประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศหนึ่งที่หลายๆคนอยากที่จะไปมากๆเลยนะฮะ รวมทั้งตัวก๊อฟเองเมื่อปีกลาย สองปีที่แล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปสัมผัส นอกนอกจากสิ่งในเรื่องของบ้านเมืองเขาแล้วก็คือเรื่องการบริการที่ประทับใจนะฮะ อย่างปีนี้ ญี่ปุ่นได้เป็นเจ้าภาพในเรื่องของโอลิมปิกนะฮะ ก็ถือว่าเป็น ประเทศหนึ่งที่นักกีฬาชื่นชอบมากๆนะฮะ เพราะว่าสำเนียง เพราะว่าการบริการ และก็การเป็นที่ยอมรับ ในเรื่องของความทันสมัยของญี่ปุ่นนั่นเอง การเข้าไปในห้างสรรพสินค้า ภัตตาคารหรืออะไรต่างๆ คนญี่ปุ่นก็จะโค้งคำนับนะฮะ แล้วก็ใช้คำพูดดังๆว่า อิริชัยมาเซ นะฮะ เราเคยไปร้านอาหารญี่ปุ่นไหมครับ เราจะเจอคำนี้บ่อยมาก อิริชัยมาเซ นะฮะ แปลว่ายินดีต้อนรับนะ โดยท่าทีที่เชื้อเชิญที่สุดนะฮะ ก้มได้ก้มมากเท่าไหร่ ยิ่งก้มนะฮะ แล้วก็จะมีผ้าร้อน มีน้ำชา มีอะไรที่เป็นลักษณะ welcome drink นะฮะ แล้วแต่ฤดูกาลที่เขาจะจัดให้เรานะฮะ เมื่อสั่งอาหารแล้วเขาจะสุภาพรวดเร็วแต่เรียบร้อยนะฮะ อยู่ในบรรยากาศร้านที่ดูสะอาดสะอ้านนะ มีบริกรที่คอยรอสบตาเราเพื่อที่จะพร้อมบริการตลอดเวลา การกระตือรือร้นทำให้การบริการนี้มันยอดเยี่ยมจริงๆนะ การใส่ใจลูกค้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นคือความพึงพอใจนะ ถ้าเกิดคนไปร้านอาหารญี่ปุ่นก็จะรู้สึกแบบนั้น มีกลิ่นอายคล้ายๆกัน แม้แต่อยู่ในไทยนะฮะ ในขณะที่ เขาบริการเราเนี่ยเขาจะไม่ทำอย่างอื่นเลย นะฮะ ไม่ว่าจะเล่นมือถือ หรือว่า ไม่รับออเดอร์ หรือว่าเคี้ยวขนม หรือว่าแม้กระทั่งคุยกัน เขาก็จะ ตั้งหน้าตั้งตาที่จะรอคอยบริการเรา และคาดเดาความต้องการของลูกค้าอยู่เสมอว่าลูกค้าต้องการอะไร นะฮะ ไม่ว่าคุณจะ ไปร้านเค้ก ร้านอาหารญี่ปุ่นหรืออะไรต่างๆ ก็จะสัมผัสกลิ่นอายนี้ตลอดเวลา นะฮะ แล้วก็การปรับบริการให้เข้ากับลูกค้าแต่ละคนนะฮะ มีเรื่องเล่าว่าชื่อคุณลุงจิโร่นะฮะ เจ้าของร้านซูชิ เขามักจะสังเกตว่าลูกค้าจะมักถนัดซ้ายถนัดขวา เพื่อการเสิร์ฟซูชิด้านเดียวที่ลูกค้าถนัดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเพื่อที่คำเล็กคำใหญ่ต่างๆ หากลูกค้าเริ่มที่จะกินช้าลงแปลว่าเริ่มอิ่ม คุณลุงจิโร่เนี่ยก็จะเสิร์ฟคำที่เล็กลงตาม นะฮะหรือว่าตอนที่ เราจะทำอะไรต่างๆ คุณลุงจิโร่ก็จะบริการ ตามที่เรา ได้เขาเรียกว่าตามที่เราถนัดแล้วก็ประทับใจนะฮะ แล้วเวลาที่เราสังเกตเนี่ยเวลาไปทานอาหารญี่ปุ่นเขาจะมีออเดิร์ฟมีอะไรต่างๆจัดเรียงในทิศทางที่เราทานและเรียงกัน จะเห็นได้ว่าการปรับ การบริการให้เข้ากับสถานการณ์และลูกค้าแต่ละคนได้ถูกเวลานี่คือสิ่งที่เป็นหัวใจมากๆนะฮะนี่คือเขาเรียกว่า โอโมเต Omotenashi นะฮะหรือว่าจิตวิญญาณการบริการแบบญี่ปุ่น นะฮะวันนี้ก็อิริชัยมาเซนะฮะ ยินดีที่จะบริการทุกๆคนนะฮะแล้วก็เสิร์ฟเรื่องราวดีๆนะฮะ GolfMorning ทุกๆเช้านะฮะวันนี้ ให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีนะฮะเป็นวันที่หนึ่งเริ่มต้นเดือนสิงหาใหม่ ทุกคนสุขภาพแข็งแรงมีความโชคดีในชีวิต นะฮะ GolfMorning สวัสดีครับ